สวัสดีครับทุกท่าน ที่ติดตามช่อง Channel ของ The Hunter นะครับ วันนี้ ผมมีหนังสติ๊กมานำเสนอนะครับ มีลูกค้าหลายท่านทวงถามกันเข้ามานะครับ ว่าอยากดูคลิป ที่ผม รีวิวยิง เจ้าตัวเบนซ์นี่นะครับ ซึ่งมีเลเซอร์ แต่เวลาที่ผม รีวิวตอนนี้มันเป็นช่วงกลางวัน ซึ่งเลเซอร์มัน มัน มันไม่ค่อยเห็นครับ มันมองมันมัน มันส่องเป้าไม่เจอนะครับ เพราะว่ามันเส้นมันเล็ก มันต้อง ทำอ่าราวๆกลางคืนหน่อยนะครับ แต่เบื้องต้นก็จะเอามายิงระดับน้ำให้ดูนะครับ ระดับน้ำใช้ในการยิงท่าเก้าสิบองศานะครับ ครับ สูตรเหมือนเดิมนะครับ การยิงก็คือ พยายามทำให้มัน มองยางเป็นเส้นเดียวกัน แล้วก็ ตัวนี้จะ ง่ายหน่อย ถ้าจะทำให้มันเป็นเก้าสิบองศาก็คือ ให้ระดับน้ำ นะครับ หลายคนเคยใช้นะครับ ให้อยู่ตรงกลางนะครับ ตรงนี้คือมันจะตรงที่สุดนะครับ แล้วมองผ่านเป้าตรงนี้ไปนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะมาลองในคลิปนะครับผม ยังไงรอรับชมกันเลยครับผม โอเคครับ จะมาลองนะครับ เก้าสิบองศานะครับ ระดับน้ำแล้วก็มองผ่าน ตรง ตรงศูนย์เล็งนะครับ ให้ทะลุไปที่เป้า แล้ว มองยางเป็นแนวแนวตรงนะครับ อ่า เดี๋ยวนะครับ ประมาณนี้ครับ ถ้าระดับน้ำ อ่านี่ครับระดับน้ำเก้าสิบองศา นี่ครับ ที่เหลือก็อยู่ที่เราจูนมือซ้ายนะครับ จะขึ้นจะลงจะ แต่ซ้ายขวานี่ไม่ต้องนะครับ มองยางเป็นแนวตรงนะครับ ถ้าตรง ถ้ายางตรงกับเป้า ยังไงก็มีโอกาสโดนนะครับ อันนี้ต้องเน้นย้ำนะครับว่า ทุกครั้งทุกคลิปที่ผมทำก็จะพูดถึงเรื่องการฝึกฝนนะครับ ส่วนตัวผมก็ยังไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ แต่วิธีนี้เป็นวิธีที่ ทำแล้วที่ ใช้แล้วมันแม่นสุดนะครับ ถ้าเก้าสิบนะครับ แล้วก็ศูนย์เลง แล้วก็เส้นเหลืองๆนี่มันเป็นเส้นเดียวกัน นี่ครับ แล้วก็ให้มัน ยิงตรงไปหาเป้านะครับ มาลองกันนะครับ ถ้ามันสูงไปเราก็ ยกตรงนี้ขึ้นนะครับเพื่อให้มัน อ่าเพื่อให้มัน ต่ำลงไปใส่เป้านะครับ เราก็ต้องคำนวณ แต่ละครั้งแต่ละครั้งว่า มันใกล้เคียงไปทางไหนนะครับ อันนี้ก็ยังสูงอยู่นะครับ เพราะว่าอันนี้ผมไม่ค่อยได้เล่นนะครับ หนังสติ๊กแต่ละคนก็ ถนัดแต่ละรุ่น จับและคุ้นมือต่างกันนะครับ ครับ เริ่มจูนได้แล้วมันก็เริ่มจะยิงถูกนะครับ ปกติถ้าเกิดว่ายิงก็ต้องใช้สมาธิหน่อยนะครับ อันนี้ผมทำเป็นคลิปสอน ซึ่งสมาธิก็อยู่ที่การพูดด้วยการยิงด้วย และผมก็ไม่ได้ฝึกบ่อยนะครับ อันนี้ผมยกสูงไปนะครับ แต่รับรองวิธีนี้ถ้าเรามองยางเป็นแนวตรง มันไม่มีทางออกซ้ายขวานะครับอยู่ที่ว่าเราจะ แรงโน้มถ่วงของโลกนะครับ เราจะยืด ยืดได้ เยอะแค่ไหนเพื่อที่จะให้มันแรงและก็ และก็ปรับขึ้นปรับลงตามที่ตัวเองได้ ทดสอบดูนะครับ เดี๋ยวลองอีกสักนิดนึงครับ ครับเริ่มเข้าแล้วครับเพราะว่าผมเริ่มชินกับตัวนี้แต่ หลายท่านที่เป็นมือใหม่ก็ สามสี่ครั้งนี้ยังไม่เรียกว่าชินนะครับเขาต้องเล่นไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับมือเก่าๆแล้วเขาจับ ครั้งสองครั้งเขาก็เปลี่ยนหนังสติ๊ก เขาก็ยิงแม่นแล้วครับ ระยะที่ผมยิงประมาณ อ่า เจ็ดแปดเมตรนะครับ เริ่มเข้าเรื่อยๆแล้วครับ ครับ อ่ะ เป็นยังไงบ้างครับ อ่า ฝีมือผมอาจจะไม่เท่าไหร่ แต่เทคนิคที่นำมาใช้มันจะช่วยให้เพื่อนๆ พี่ๆ หรือคนที่เล่นหนังสติ๊ก อ่า สไตล์จีนนะครับ ฝึกฝนบ่อยๆ ก็จะแม่นไปเองนะครับ เดี๋ยวไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผม เป็นไงกันบ้างครับ หลังจากที่ชมคลิปเบื้องต้นไปแล้ว คลิปที่ผมถ่าย อ่า ผมจะไม่ได้ตัดต่อนะครับ ผมจะเอามา อ่า ถ่ายยาว รันยาว แล้วก็ อ่า จะให้ ได้ จะได้ให้เพื่อนๆดูนะครับว่า อืม ผมไม่ใช่แค่ เทคเอาช่วงที่มันได้นะครับ ลูกที่ไม่ได้ก็มีนะครับ เพราะว่าเบื้องต้นตัวนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ซ้อมนะครับ อ่า หวังว่าจะเป็นคลิปดีๆนะครับ เพื่อที่จะให้เพื่อนๆไปฝึกฝนนะครับ จริงๆก็อยากจะให้ใช้ในการแข่งขันนะครับ ไม่อยากจะให้เอาไปในทางที่ผิด แต่บางท่านก็ไปในภาวะสถานการณ์แบบนี้ก็เอาไปยิงนกยิงปลา ก็ระมัดระวังด้วยนะครับ น้องๆหนูๆ ก็คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ อ่า ยังไงก็ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับ กด Subscribe ด้วยนะครับ อ่า ช่อง The Hunter นะครับ ฝากเพจฝากสินค้าด้วยนะครับ ขอบคุณทุก อ่า กำลังแรงใจสนับสนุนนะครับ อ่า จะพยายามทำคลิปดีๆอย่างนี้ออกมาให้ชมกันนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับ กดแชร์ด้วยครับผม ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ